สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้เจ้ดวงกสิมาอัปเดตข่าวในส่วนของคุณแพรวพราวแสงทองพี่น้อง ก็ได้โพสต์ซึ้งถึงเรื่องในอดีตพี่น้อง เป็นบทเรียนราคาแพงแห่งชีวิตเลยก็ว่าได้ ในส่วนของทางคุณแพรวพราวก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เมื่อมองกลับไป เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในค่ำคืนที่มืดมิดว่าซั่นว่าพี่น้อง ทำให้เห็นดาวที่ชัดเจนขึ้น ในวันที่เราล้ม มีใครบ้างที่เคียงข้างเราว่าซั่นว่าพี่น้อง ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็งของตัวเอง ขอบคุณครอบครัว วงเล็บสองเต้าของแม่ว่าซั่นว่า แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทีมงานทุกคู่ทุกคนที่สำคัญก็คือแฟนคลับที่คอยส่งกำลังใจให้ไม่ขาดสายพี่น้อง สิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนราคาแพงแห่งชีวิต ต่อไปก้าวอย่างมีสติ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นอย่างทวีคูณ ทำทุกวันให้มีความสุข โฟกัสคนที่เรารักและรักเรา พร้อมลุยเต็มที่ทุกบทบาทและหน้าที่ หมอลำแพรวพราวแสงทอง ลุยว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบทความโพสต์ บางโพสต์ที่ทางแพรวพราวได้แชร์โพสต์ไว้พี่น้องกะ เอฟ ซี ในส่วนของแพรวพราวแสงทองเนาะ เอฟ ซี แม่แม่แพรวกะเขามาให้กำลังใจ รักนะคะ จะอยู่เป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดไปค่ะ ถึงไม่ได้ support ด้านมาลัย แต่ก็ส่งกำลังใจให้ตลอดเวลา เพราะรักคำเดียวว่าซั่นว่าพี่น้องกะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางคุณแพรวพราวเนาะ อ่า บางท่านเพิ่นก็บอกไว้แบบนี้พี่น้อง รักรักค่ะแม่ ที่เห็นชัดมากๆช่วงเวลาที่แม่ล้ม ที่แม่เจอปัญหา กับตอนที่รุ่งดัง มีแต่คนเข้าหา ตอนนี้ผู้คนเหล่านั้นหายไป เจ้าก็รู้ว่าไผที่ฮักและจริงใจต่อพวกเจ้าตอนนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไปค่ะเริ่มต้นใหม่พร้อมความปังว่าซั่นอ่าเพิ่นก็สิหมายความว่าในช่วงที่คุณแพรวพราวเจอปัญหา ในเวลาที่แม่แพรวล้ม คนเหล่านั้นจักแม่นหายไปไสเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนตอนที่รุ่งตอนที่ดังมีแต่คนอยากเข้าหาแม่แพรวว่าซั่นความหมายของทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิหมายความว่าแบบนี้นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บอกว่าที่ผ่านมาเห็นอะไรหลายๆอย่าง แค่คนที่เรารักและรักเราแค่นั้นก็พอแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าโฟกัสแค่คนที่รักกับหวังดีกับเฮาก็พอแล้วแม่แพรวว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์นี้เพิ่นก็บอกว่าดีแล้วอดีตกลับไปแก้ไขบ่ได้ เฮ็ดปัจจุบันให้ดีก็พอ คนที่เขาอคติต่อให้เฮ็ดดีส่ำใดเขาก็ว่าบ่ดีคือเก่าว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของความเห็นของทาง เอฟ ซี คุณแพรวพราวแสงทองพี่น้อง ก็มีบางคอมเมนต์เพิ่นว่า ผัวเลิกกันไปป๋ากันไปก็เป็นคนอื่นนั่นล่ะ ผู้ที่สิอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้ก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเจ้าของ แม่นลูกเต้าเจ้าของทั้งนั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ้ดวงได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า